สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมื้อนี้พามาหาพ่อศักดิ์ท่านผู้ชมนะครับ มาวัดปู่ 40 นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ของพ่อศักดิ์ครับ ตัวเลขพ่อศักดิ์นะครับ 2882 6776 นะครับ แน่นอนบ่ท่านผู้ชมนะครับ ครับ แต่ว่าพ่อศักดิ์มาเน้นให้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าในชุดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เอาครับ พามารับชม งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ว่าพ่อศักดิ์ จะเน้นให้ชุดไหนนะครับ เอาท่านผู้ชม มาพอดีครับ ครับผม <laughs> เอาสวัสดีครับพ่อ โอ้
มาเด้อ FC กินข้าวนำเพิ่น
<laughs> มาเด้อ กินข้าวนำพ่อศักดิ์พุ่นนะ เอาพ่อศักดิ์ตำแตงหยังคือบ่มีพริกนะ
โอ้ย เผ็ดสองหน่วยหนึ่งเด้อ
<laughs>
มา วัด มก
ได้พ่อ เอา
ปลาตอง
ปลาตองมาพ่อ เอาเลยครับผม โอ้ นี่ครับ ลาบปลาตอง ลาบแล้วก็หมก นี่ครับ ต้มปลาตอง
หน่อยหนึ่งเผ็ด
เอาอิ่มแล้วบ่พ่อศักดิ์ เอามายังคืออิ่มแล้ว <laughs> เอามากินข้าวนำคุณพ่อเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ บ่าวเฒ่าก็เพิ่งออกมา เพิ่งกินมาไหมครับปู่ ครับ ธรรมดามากก็จะเปลี่ยนครับ มาผิดแหละครับท่านผู้ชม มาเป็นลูกศิษย์ปู่นะครับ มากินข้าวก้นบาตรนำปู่พี่ครับท่านผู้ชม ได้โชคจังได้หมาน แซ่บบ่พ่อ
ใครแน่อยู่
<laughs> เออ คุณนะ ต้มปลายังกับพ่อเนี่ย
ต้มมันซุ่มหนังปลาตอง
หนังปลาตอง เนื้อมันก็กระลาบแล้วก็หมกมันบ่พ่อ
แม่น
มา มาท่านผู้ชม ครับผม
หมู
<laughs> เอาพี่น้อง พ่อศักดิ์เพิ่นไปกินน้ำอยู่ จังไปฟังพ่อศักดิ์นำกันครับ กลับคือว่าผิดมาตัวกลับ เอา อายะถึง 28 ถึง 76 นะครับ มาตัวกลับ เอาท่านผู้ชม งวดนี้จะอายะอีกบ่นะครับ <laughs> ไทย FC พ่อศักดิ์ เอาจังได๋พ่อ มื้อนี้จำวัดบ่วันศีล จำวัด พ่อเพิ่นจำศีลเด้อพี่น้องเด้อ พ่อศักดิ์ เอามาคุยนำพ่อศักดิ์เพิ่นนำพี่น้อง เอาจำศีลกันคือเก่าล่ะ เขียนให้รอด
โอ้ เดี๋ยวมา
สวัสดีครับพ่อศักดิ์
โอ้
เอาพ่อ
เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
สวัสดี ค่ะ เอานี่ท่านผู้ชมนะครับ อายะของพ่อศักดิ์บ่พี่น้องนี่ เห็นบ่
อายะบ่ได้
ชุดบนนี่ เห็นบ่พ่อเพิ่นจะเด่น 2 นะครับ
ตัดก็อยู่เนาะ
2 พ่อเพิ่นตัดมาให้ครับ หลัก 2 มี 2 3 2 6 2 7 2 8 นะครับ นี่ครับ มีทั้ง 76 นี่เห็นบ่ ในชุดนี้ของพ่อเพิ่น เห็นชัดบ่พี่น้อง นะครับ28 82มาตกกลับนะพ่อเนาะ
มาตกกลับทั้งบนทั้งล่าง
นี่เพราะว่าพ่อเพิ่นให้หลักสิบ
หลักสิบมันเป็นหน่วยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
นี่ 7กับหลักสิบ พ่อเพิ่นมันตัดมาให้
โอ้ยโอ้ย
เหลือแค่นี้
แม่นจังได
เดี๋ยวได้พอเด้อเดี๋ยวผมวงเน้นให้ FC เพิ่นก่อน
จังไปทั้งบนทั้งล่าง
นี่ 28นี่ครับ นี่อายะบอกพี่น้อง
เอามา
เอา
ทั้งล่างทั้งบน
นี่ อาญาตกกลับ
<laughs> ดึงออกเลยพ่อ ดึงออกเลยพ่อ เอา พ่อเพิ่นเขียนให้ไหมงวดไหมท่านผู้ชมเอาอายะอีก
งานบ่
โอ้ยบ่มา
หนึ่งกอ
แมน
อย่อบ่
1 กันยา 66
1 กันยา บ่มันเริ่มเด้
เอา2กับ7คือจะมา10บนอีก
บ่มันเริ่มเด้นี่
มาตัวเก่าอ่ะวะ
<laughs> มันมาตัวเก่า
ได้ตัวเก่า
อืม
เอาท่านผู้ชม 0 1 2 7 8
งานบ่นอเนาะ
หน่วย นี่ครับ
งานบ่
หลัก10 2กับ7นวศักดิ์เนาะ
2 กับ 7
หลักหน่วย0 1 2 7 8
บาทนี้เลข <coughs> ตัวนี้งวดก้อนนี่
นี่ดิงวดก่อนพ่อ
4ตัวนี้งวดก้อนนี่2 4เพราะว่ามันเลข4ตัว
ครับ
มันได้ยังสี่ <coughs> 4ตัด4ตัด <coughs> ยัง1 กับ 2
ยัง2กับ6
ยัง2 กับ 6มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี่
ครับ ครับ
7 9 1เอา1 3
7 9 1 3
ตัดแต่เกียรว่าตัดแต่เก่า
ตัดเก้า เหลือ7เหลือ1เหลือ3
แต่ว่าคือเน้นตัวนี้บุนี่ บาดนี้อยู่นี่คือบ่มีบุ
คือว่ามีเอาเน้น3อยู่นี่ว่ามีได้ 10 กับหน่วย
อยู่นี่พันบ่มี
ครับผม
เน้น3เอาตามนี่ตัวเอาตามมันนี่ตัว
ครับ เป็นอันนี้บนป่ะวะ
แม่น
2 0 2 1 2 2
งวดนี้คือสิมาเบิ่นเนาะบัดนี้เนาะพ่อศักดิ์
2 7 2 8เอา ตอนนี้ก็ได้พอข้างนี้ก็ได้มันจะประเมินตอนนี้เลย7
เนาะสิบ่เบิดเนาะ
7 0 7 1 7 2 7 7 7 8จะได้2หลักนะพ่อเนาะ
เนื้อโตตัดบาดนี้มันสิเจอได้ โตตัดบาดนี่เป็นจังซี่เด้บาดนี่
ครับ
กลับด้วย
กลับด้วย
กลับด้วยเด้บาทนี่
อันนี้ชุดบนเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันชุดบน
ชุดบน
บาทนี้ ตัดสากร
ตัด20
20โอ้ยคือเจอบ่ได้เนาะ
โอ้
โต
คือตัดเลขดังเนาะบัดนี้เนาะ
จือได้บ่วะ บาดนี้โตกลับมัน <coughs> โตกลับมันกระตัดเด้นี่
ตัดเลยพ่อ
เพราะว่าโตนี่โตกลับมันนี่ โตกลับกระตัด
ตัด แต่ว่าตัวตรงนี่บ่ตัด
บอ ซุ่มนี่บอตัดตัวตรงบอตัด
28จะมาอีกบ่พ่อ
28กระตัด มันบ่เดียว แม่นมานำบ่นี่ตัดตัวใดแน่เนาะ
21 นี่พ่อ
โอ้ย
จังเหลือคัดเด่นออกมานี่แล้วพ่อเอาสีแดงคัดเด่นมา
2 3 4 5 6 7 8 9 0 1คือบ่ได้ปานใดเด้อ
เนาะเป็นหยังพ่อ
<coughs> เดี๋ยวจังมา
เดี๋ยวจะมารอบปุ่นละยังเหลืออีกหลายมืออยู่
ทบทวน ใหม่
ค่อยมาทบทวนชุดบนชุดล่าง
<coughs> บาดนี้
เด่น เด่นบน
โอ้ยจือบ่ได้แล้ว เดือนบท มึงกันนะกลับพร้อม
ว่าต้องเขียนอะไรก็ได้พ่อเขียนมาเลยตัวตรงได้พ่อ พอจะเหลือเด่นตัวใด
ตัวเด่นมัน
มันกับบหลายตัวเลยนะพ่อนะอันนี้2772เท่านั้น 70โอ้21 27 77 78
หนึ่งตัวนี้มันตัดซะ
ครับ
ตัดเทิงตัวกลับ
7117ตัดเล่นมาพอโอ้นะครับท่านผู้ชมนี้เลขดังเลยเด้เนี่ย
แม่น
เลขดังเลยเด้นี่71นี่มันเป็นเลขอย่างเลข17 ปี 17 ปีนายก
แต่ว่าโตมาก
ที่เพิ่นจากประเทศไทยไป
โต หนึ่งมันสูตรมันบ่แดงสิเด้ยะสูตรนี่มันได้อัน8
ปู
9
ครับ
0 10บน
ครับผม
ตัด บาทนี้หน่วยมันบาทนี่1 2 4อันนี้หน่วย
ครับ
มันได้ยังสี่มันมามักตัวนี้อยู่
มักศูนย์อยู่
มักศูนย์อยู่
เอาคือตัด02
02ตัดเป็นบ่ได้02คันยัง20เป็นได้เด้
ตัด อ๋อเอาแต่ว่าให้เหลือแค่สี่คู่นี่บ่บน21
ตัวกลับเป็นได้ แมน
27 77 78 70นี่บ่เด่นบ่ หรือจังไหนพ่อซัก
เกียรอุ้ยเกียรศูนย์แม่นเกียรศูนย์กระเด็นไหม
นี่ใส่ข้างนี้ก็ได้ครับผม
เกียรศูนย์
จะเหลือหาคู่ตัวเด่นคัดมาให้แล้วตัวเน้น
70ก็เด่นเพราะว่าตัวนี้ดีตัวนี้ดีอันนี้ไปทั้งบนทั้งล่างในสองตัวนี่
ๆเอาเขียนใส่พ่อศักดิ์ให้นะครับนี่พ่อ นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าพี่น้องชุดที่พ่อศักดิ์ให้ที่แรกนี่เลยเด้อแม่น แม่นแล้วคืองวดที่แล้วนี่ นี่
กลับเนาะกลับพอทั้งบนทั้งล่างโอ้โห
นี่เห็นบ่ครับ
คนนี้
หาคู่ งวดที่แล้วนี่ถ้าผู้ใดมักเน้นๆเห็นบ่พ่อคนจับตัวเน้นไม่73 74เท่านั้นนี่ แต่ว่าในชุดของพ่อศักดิ์นี่ท่านผู้ชมบนนี่2882เลย นะครับ คันชุดนี่พ่อเพิ่นตัดเหลือแค่23
ยังไงจังมากลับ
26 27 28แล้วก็73 74 76
เหลือ 8ตัวเนาะ 8ตัวเลข10ตัวเลข 8 ตัว
เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่28 82
งวดละ 10งวดนี่ก็10ตัว
76 67นี่ เอา
บ่ทันได้ปานใดมันเพราะว่า ตัวตัดยังบ่ทันรู้จักคักเพราะมันแม่มันบ่มานำ
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
มืออื่นมือใดจังมาใหม่จัง
ครับ
เพิ่มอีกจังนั้นอีก
นี่ ชุดบนนะครับ หลัก10 2กับ7นะครับหลักหน่วย0 1 2 7 8แต่ว่าให้กลับตัวน้ำเด้อครับท่านผู้ชมเพราะงวดที่แล้วมาตัวกลับนะครับผมพอกันมานี่ครับตัดให้แม่แล้วเหลือ2 1 2 7 7 7 7 8 7 0
ล่างก็จื้อบ่ได้ล่างก็4ตัวหรือ5ตัวนี่ล่างก็เด้
มายังพอจังมาเอาไกลๆมือนะครับหรือผู้ใดมักนี่ท่านผู้ชม2 1 2 2 2 7 7 0 7 2 7 7 7 8จะเหลืออยู่7คู่นะครับพอเพิ่นตัดมาให้เหลืออยู่หาคู่นะครับ2 1 2 7 7 7 7 8 7 0นะครับกับตัวนำ
กลับด้วยกลับด้วย
เอาขอบคุณ พ่อศักดิ์นะพ่อเนาะอาญาอีกนะพ่อเนาะ
<coughs> ตัวนี้กลับบ่ได้ตัวนี้กลับบ่ได้
ตัวนี้บ่ต้องกลับ78เนี่ยเพราะว่า 87นี่ตัด
เพราะว่านี่ ใช่ล่ะ ใช่แล้วว่างั้น8โอ้นี่8กับ9ตัดแล้วหลัก10
8กับ9ตัดหลัก10ไป87ตัด
สูตรนี้มันได้จังซี่
78บ่ต้องกลับ77ก็บ่ได้กลับอีกแล้วท่านผู้ชมกลับแค่2112 2772 7007 71นี่เลขดังพ่อเพิ่นตัด เลขดังเอาขอบคุณพ่อศักดิ์ท่านผู้ชม
เลขดังเลยตีนี่
พ่อเอาพอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีวัดดีวัดดี